โรงเรียนบ้านป่าเด็ง ได้นำโปรแกรมธนาคารจากเว็บไซต์ PhetChanPha มาใช้แทนระบบฝากเงินแบบดั้งเดิม เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย สะดวก และรวดเร็ว อีกทั้งยังมีฟีเจอร์มากมายให้เลือกใช้ อาทิเช่น ระบบฝากถอนเงินอัตโนมัติ ระบบรายงานผลประจำวัน และสามารถเชื่อมต่อข้อมูลเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นโปรแกรมที่ไม่คิดค่าบริการ ทำให้ระบบการฝากเงินรวดเร็วขึ้น ลดขั้นตอนการฝากถอน ทำให้ครูมีเวลาสำหรับการเตรียมการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น สะดวก รวดเร็ว ฉับไว คือหัวใจขององค์กรเรา